ใส่หน้ากากเป็นอยู่นะคะสายหน้ากากให้อยู่ตรงกลางศีรษะนะคะ อย่าให้ต่ำแล้วก็อย่าให้สูงเกินไป แล้วก็อย่าให้ทับหู แล้วก็อย่าให้อยู่ใต้หูนะคะ ไม่เช่นนั้นมันจะหลุดนะคะ แล้วก็
แต่มันก็น่าจะห่างกับขาอยู่นะ
ใช่ เพราะว่าเห็นคนนำเขาแกว่งขาแบบธรรมดามาก
ใช่ไหมคะ
เอาแล้วเอาเริ่มที่
เป็นไงครับ
สุดยอดเลยค่ะ สวยงามมาก
เป็นไงคะ
สวยค่ะ สวยมากเลย
เต้ยเต้ยเต้ยเป็นไงบ้างครับ
สวยมากครับ ดีมาก
เป็นไงครับ
สุดยอด อยากมาอีกค่ะ
น้องบอยเป็นไงคะ
สำนักถูกต้องครับ น้ำทะเลเค็ม
น้ำทะเลเค็ม
เยี่ยม
แล้วท้องทะเลใต้ทะเลเป็นไงบ้าง
สวยงามมากครับ
สวยค่ะ
ปะการังสมบูรณ์มากเลยค่ะ แล้วก็เจอนีโม่สีชมพูด้วย น่ารักมากต้องมาอีกค่ะ
เป็นไงบ้างครับทะเล
ทะเลไทยสวยงามสุดยอดเลยค่ะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ